ก็ท่านต่อไปนะคะ คุณแก้วค่ะ ที่ยกมือไว้ใน ในซูมนะคะ ตอนนี้ แล้วก็เดี๋ยวมีลำดับอื่นๆที่แจ้งไว้ในแชท เดี๋ยวเราก็อาจจะสลับหรือว่ามีอีกสามท่านนะคะ ที่แจ้งไว้ในแชท แจ้งไว้ในซูมขออภัยเดี๋ยวเราก็จะสลับไปที่แชทด้วยนะคะ เชิญคุณแก้วค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ กราบคารวะท่านจิตอาสาและมิตรหมู่ดีทุกท่านนะคะ ท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยค่ะ ชื่อนะคะ ชลธิชาคุ้มภัย อายุ ห้าสิบห้า ปีค่ะ อาชีพรับจ้างเป็นพนักงานโรงแรมฝ่ายประสานงานจัดซื้อนะคะ การศึกษามัธยมสามค่ะ ไม่มีความเจ็บป่วยนะคะ ต้องสังกัดภาคกลางค่ะ เพราะอยู่ใกล้ที่ทำงานนะคะ รักษาศีลห้าได้ค่ะ พยายามปฏิบัติอยู่ค่ะ และตอนนี้เอ่อเลิกทานเนื้อสัตว์อยู่ค่ะ จะรับฟังและมาตามมติหมู่ได้ค่ะ หมู่มิตรดีได้ค่ะ เป็นจิตอาสาฟรีได้ค่ะ เพราะว่าตอนนี้ทำงานอยู่ hospital อยู่แล้วนะคะ ทำไมถึงสนใจเรียนวิชาราม เพราะได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันกับตัวเอง และเพื่อนร่วมงาน และชอบฟังธรรมจากท่านอาจารย์หมอเขียว และปล่อยวางได้เยอะเลยค่ะ แล้วก็สนใจเกษตรพอเพียงด้วยค่ะ แล้วก็คนในครอบครัวเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วยค่ะ ค่ะ จบแล้วค่ะ
ดูเหมือนมีข้อซักถามไหมคะ เชิญได้เลยนะคะ ท่านใดมีข้อซักถามเชิญค่ะ
ขออนุญาตสอบถามค่ะลำดับคิวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ขอทราบ
ห้าสิบสองค่ะ ห้าสิบสองค่ะ
ค่ะ แล้วเอ่อชื่อเต็มว่าอะไรนะคะ
ชลธิชาคุ้มภัยค่ะ
ขอบคุณค่ะห้าสิบสองนะคะ
มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ก็ถ้าไม่มีขอสอบถามเพิ่มค่ะ เห็นบอกว่าอยู่ Hospital ตอนนี้ก็ยังทำงานอยู่
ค่ะ อยู่ค่ะ ตอนนี้ทำงานอยู่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
ทำงานอยู่
เป็นยังไงบ้างคะ ใช้การแพทย์วิถีธรรม
ก็ก็ ก็ ก็แนะนำ ตอนนี้ทำน้ำกระชาย น้ำขิง น้ำอะไรใบเตย อย่างที่ท่านอาจารย์หมอเขียวแนะนำอะค่ะ แจกให้ ให้ ให้ผู้ป่วยทานนะคะ ค่ะ แล้วก็ทำอาหารสามเวลาค่ะ
ขอบคุณ ทำอาหารทานเองหรือเปล่าคะ
หมายถึงค่าแจกให้ผู้ป่วยอะค่ะ
อ๋อ ทำอาหารจะให้ผู้ป่วยด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ มีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ ถ้าไม่มีก็โหวตกันนะคะ มีท่านใดคัดค้านไหมคะ ไม่มีเหมือนกันนะคะ ผ่านนะคะพี่ออน
ขอบคุณค่ะ
ค่ะผ่านค่ะยินดีด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณ
ยินดีต้อนรับค่ะ